ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นะครับก็คือพี่มีตั้งค่าที่โคตรจะดีเลยนะครับ มาแจกให้ทุกคนแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตั้งค่าตัวนี้นะครับก็คือพี่ทำการ test 3 ระบบเลยนะครับ ก็ตามมาตรฐานของช่องพี่เลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่ดีจริงจะไม่เอามาแจกนะครับ ก็คือระดับแรกคนที่ดึงหัวไม่เป็นนะครับเรียกได้ว่าไม่เคยเล่นเกม Free Fire เลยนะครับ เพียงแค่เราบอกนิดๆหน่อยๆนะครับ ดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 5 นัดเลยนะครับ และระดับที่ 2 คนที่ดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง ดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 8 นัดนะครับ ส่วนคนที่ดึงหัวเป็นเลย ดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 10 นัดนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ การดึงหัวนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเล่นเกมเป็นแล้วเราจะดึงหัวขึ้นเลยนะครับ ทุกอย่างต้องมีการฝึกฝนนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีกว่าเดิมก็คือต้องมีตั้งค่าดีๆนะครับ จะช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับ และทำให้เรานะครับเนาะก้าวกระโดดนะครับได้เร็วขึ้นในการดึงหัวนะครับ เพราะว่าเราจับจุดได้เพราะมีตั้งค่าดีๆนะครับ และตั้งค่าดีๆนะครับ มันช่วยเรื่องในการดึงหัวนะครับ และการดึงหัวนะครับ ก็ช่วยเรื่องในการที่แบบว่าเราไม่ได้เติมเกมนะครับเนาะก็คือเราไม่ได้เติมเกม เราดึงหัวเราก็สู้คนที่เติมเกมได้นะครับ ทุกคนง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจใช่ไหมล่ะนะครับ ถ้าน่าสนใจตั้งตามพี่ได้เลยนะครับ เพราะว่าวันนี้เอามาให้แบบละเอียดแล้วนะครับสำหรับอันแรกพี่จะเริ่มจากการตอบสนองนะครับ และจะเริ่มจากทั่วไปนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับก็คือ ทั่วไปนะครับตั้งแต่อัปเดตมาใหม่นะครับให้ทุกคนตั้ง 200 ได้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งต่ำไม่ได้แล้วนะครับเรียกได้ว่าต้องได้ตั้ง 200 เลยนะครับในการตั้งค่านะครับ ทุกคนก็สามารถตั้งได้เลยนะครับ อยู่ที่ 200 นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของกล้อง Red Dot นะครับ ทุกคนก็คือกล้อง Red Dot นะครับเนาะก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 155 ได้เลยนะครับ หรือว่า 155 ได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับ ทุกคนก็จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเนาะก็ถือว่ากล้อง Red Dot นะครับเป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกที่ยังไม่มี scope นะครับก็สามารถใช้ไปดึงหัวได้นะครับหรือเรียกว่า one shot ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านของ scope คูณ2นะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับก็คือเราสามารถใช้ scope คูณ2เพื่อดึงหัวได้นะครับเมื่อศัตรูออกห่างไกลเรานะครับเนาะหรือว่าอยู่ห่างๆเรานะครับโดยที่แบบว่ากล้อง Red Dot ไปไม่ถึงนะครับก็สามารถใช้ scope คูณ2ได้นะครับเพื่อในการดึงหัวนะครับ ทุกคนก็สามารถดึงได้เลยนะครับ เวลาเราซูม scope นะครับเราอาจจะได้ดึงแรงนิดนึงนะครับเพราะว่า scope นะครับเนาะก็คือเราซูมไปมันจะขึ้นยากนะครับเนาะต้องได้ใช้แรงนิดนึงนะครับแล้วก็ scope คูณ4นะครับก็สามารถดึงหัวได้เหมือนกันนะครับตัวคนเท่ามดก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของตั้งค่าดึงหัวนะครับ ทุกคนก็คือง่ายๆเลยนะครับแค่ scope คูณ4นะครับทุกคนก็ตั้งประมาณนี้ได้เลยนะครับอยู่ที่ 140 นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของลำกล้อง sniper นะครับสำหรับลำกล้อง sniper นะครับทุกคนก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 135 ได้เลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้นะครับเรียกได้ว่ามันจะเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับรับประกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะไม่ใช่ว่าลำกล้อง sniper จะดึงหัวไม่ได้นะครับลำกล้อง sniper ก็สามารถดึงหัวได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของมุมมองอิสระนะครับทุกคนก็คือมุมมองอิสระนะครับให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ 100 พอนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าตั้งประมาณนี้มันจะเข้าหัวโคตรดีนะครับและที่สำคัญก็คือแบบว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็สามารถตั้งได้เลยนะครับทุกคนรับประกันเลยนะครับว่าออกมาดีแน่นอนนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนแรกนะครับทุกคนก็ตั้งได้ประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนยังจะมีทางด้านของการตอบสนองหรือว่าการควบคุมนะครับก็คือสำหรับการควบคุมนะครับให้ทุกคนตั้งตามนี้ได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าตัวแรกนะครับให้เป็นเริ่มต้นนะครับอันที่2ให้แสดงเมื่อสโคปอันที่3ให้เปิดอันที่4ให้เปิดนะครับเรียกได้ว่าที่เหลือเปิดทั้งหมดเลยนะครับพี่ขีดกรอบสี่เหลี่ยมไว้ให้อยู่นะครับนอกเหนือจากนั้นก็คือ สามารถตั้งได้ตามใจนะครับไม่ต้องตั้งแบบว่าตามพี่นะครับเนาะหรือว่าไปเปิดทุกอันเลยนะครับอันนั้นก็ไม่ใช่นะครับเปิดแค่ที่พี่แนะนำเท่านี้พอนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเปิดประมาณนี้ก็คือมันจะเข้าหัวดีนะครับเข้าหัวง่ายและที่สำคัญก็คือแบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็ลองตั้งดูได้ไม่ผิดหวังนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งอยากเล่นในส่วนของกิจกรรมนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับก็เป็นขนาดปุ่มยิงนะครับทุกคนก็คือ 48 58 68 นะครับก็คือแบบว่า 48 สำหรับคนที่แบบว่ามือถือหน้าจอเล็กนะครับหรือว่ารุ่นเก่าๆหน่อยหรือว่ารุ่นหน้าจอเล็กๆนะครับแล้วก็ 58 เป็นขนาดที่พี่แนะนำนะครับก็เป็นรุ่นที่ผลิตมารุ่นปัจจุบันที่ทุกคนดูคลิปที่อยู่ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นอะไรก็สามารถตั้ง 58 ได้นะครับส่วน 68 นะครับสำหรับ iPad และในคอมละกันนะครับหรือว่ามือถือที่พับได้นะครับที่มันจอใหญ่ๆนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้นะครับเนาะลูกศรสีแดงขีดล่างนะครับก็แสดงว่าเป็นตำแหน่งการวางปุ่มนะครับลูกศรสีแดงขีดด้านบนนะครับก็คือเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับทุกคนก็ดึงประมาณนี้ได้เลยนะครับและเทคนิคการดึงหัวไม่ยากนะครับก็คือ ให้ศัตรูเปิดเราก่อนเม็ดหนึ่งนะครับหรือว่านัดหนึ่งนะครับแล้วเราค่อยสวนกลับนะครับถ้าเราสวนกลับนะครับพร้อมกระตุกเบาๆนะครับมันจะเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับทุกคนก็จับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ตั้งค่าดีๆนะครับน้องก็มีให้ตามนี้เลยนะครับทุกคนก็จับประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นกราฟิกกันบ้างนะครับสำหรับกราฟิกนะครับอย่างแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับมือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่นมือถือกลางตั้งเป็นมาตรฐานนะครับหรือว่าราบลื่นก็ได้นะครับส่วนมือถือแรงนะครับก็ตั้งเป็นระดับสูงได้เลยนะครับปิดแค่เงาพอนะครับทุกคนก็จับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากตั้งนะครับทุกคนก็จะมีตามได้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับเนาะแล้วก็ต่อมามาพูดถึงเรื่อง DPI กันบ้างนะครับสำหรับ DPI นะครับก็คือตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นะครับสำหรับ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับแล้วก็ DPI Android ตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับทุกคนถ้าจะให้เจาะจงก็คือ 470 นะครับหรือว่า 770 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ลองตั้งดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นตั้งค่าของพี่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่ามีการ test และเข้าหัวโคตรดีนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะหรือว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งค่าดีๆนะครับ1สัปดาห์มีไม่กี่ครั้งเองนะครับที่แบบว่าพี่จะทำการมาแจกให้เป็นฟรีนะครับถ้าคนไหนอยากได้นะครับทุกคนก็สามารถนะครับเนาะตั้งค่าตามพี่ได้เลยนะครับทุกคนรับประกันนะครับว่าเข้าหัวดีแน่นอนนะครับถ้าไม่ดีพี่จะไม่มาแจกต่อนะครับและอยู่ไม่ได้ถึงขนาดนี้แน่นอนนะครับถ้าตั้งค่าพี่ไม่ดีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะจะเป็นคลิปยังไงนะครับเนาะก็ให้ทุกคนขอมาแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปก็ขึ้นอยู่กับทุกคนเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย